<laughs> เร็วมาก
ตอนอยู่บ้านฉันฉันก็ไม่ได้เก็บตังค์นะ
โอ้โหอยู่บ้านแล้วเก็บตังค์ Welcome to P Pim Channel สวัสดีค่ะ
Welcome to PREPHIM Channel
พบกับบูมกับวองนะคะ ใน recap เพลงทนของ Sprite กับ GUYGEGEE ค่ายไฮเทนนั่นเองค่ะ ไม่ก็คือที่เมื่อกี้บูมอะจังหวะแรกบูมนึกว่าเหมือนอันนี้เธอที่เขาลากอะเรือลากไปแล้วเป็นร่มชูชีพเราอยู่ข้างบนอะบนทะเลอะ
แล้วก็ถ่ายไปด้วย
เราถ่ายด้วยตอนแรกคิดอย่างนั้นแต่สักพักเห็นมันเลี้ยวไปอีกทางอ่ะไม่น่าใช่ละอันนั้นน่าจะโดรนแล้ว <laughs> เป็นโดรนละ
จะบอกว่าเพลงนี้สนุกนะ
สนุกสนุก
สนุกนะ สนุกมาก
กวนด้วยปั่นด้วยบูมชอบนะเพราะว่าเราฟังเพลงอะไรมาแน่นๆละ lyric แน่นๆแล้วเราก็มาผ่อนคลายสบายๆนะคะแล้วก็ภาพสบายตาด้วยแล้วก็เริ่มแรกของ MV อะบูมรู้สึกว่าออกแนวแบบสมัยก่อนคาราโอเกะค่ายไฮเทรนข้างล่าง
เออแล้วคาราโอเกะสมัยก่อนจะเป็นผู้หญิงที่เดินอยู่บนไรฮะ
เป็นชุดว่ายน้ำอยู่เลย <laughs> ชอบดูว่าเรา <laughs> พอบูม
โชว์ความแก่
เปิดลำโพงแล้วมีเมียเด็กเนอะนะอีผู้หญิงคนนั้นเดินมามึงเดินทะเลทรายมึงเดินสุดหาดเลยหรือว่าอะไรยังไงมึงเป็นอะไรมึงไปไหนมึงใส่ชุดว่ายน้ำคือตอนนั้นโมโหผู้หญิงแบบนี้มากนะเอาจริงจริงเราโกรธเราแบบไม่ชอบ
เสื้อเพี้ยนไง สมัยนั้นผมไม่เคยฟังเพลงครับคาราโอเกะผมก็ไม่เคยร้องผมดู MV อย่างเดียว
แล้วเราแบบตอนนั้นเราว่าพ่อตลอดพ่อจะเปิดทำไมมันผู้หญิงมันนิสัยไม่ดีเนี่ยไปรู้ไปคิดถึงตอนนั้นแล้วก็ไม่รู้
บูมมันมั่วบูมมันจะเป็นคนแบบว่าคิดเฉพาะแบบชั้นเดียวเฉพาะสิ่งที่เห็นผู้หญิงแม่งแต่งตัวโป๊เอาไอ้นี่แม่งนิสัยไม่ดีประเด็นคือมันคือเรื่องแบบว่าการงานต่างๆกันานะ
ตอนเด็กๆมากไม่ได้คิดไงมันเด็ก
ก็ใช่ไง
มาก
นี่ก็ว่ามันคิดชั้นเดียวไง
แล้วก็ชอบอีกช็อตหนึ่งคือตอนที่นีโน่มายืนอยู่ป้ายหลังโฆษณาว่าพื้นที่โฆษณาใช่ปะจังหวะที่เดินออกไปอะบาง MV เนี่ยมันจะตัดเหมือนว่าเดินออกไปแล้วก็จะไม่ให้เห็นแต่จังหวะซูมมายังเป็นภาพนีโน่เดินออกไปอยู่เลยอะเข้าใจปะ
ก็เขาตั้งใจ
ใช่ใช่
ทำ
ไม่ได้ตัดออกจากกล้องอะเขาก็เดินเดินเดินสองคนนั้นก็ร้องนีโน่ก็ยังเดินยังเสื้อดำยังไม่หมดฉากเลยอะเข้าใจปะคือเหมือนมันธรรมชาติมั่ง
แต่เราชอบช็อตนั้นช็อตที่เราบอก
ช็อตที่ซูม
sprite ร้องอยู่แล้วซูมไปไกลจีจีถือร่มอยู่แบบไกลๆอ่ะเท่ว่ะจังหวะมันแบบปุ๊บเงี้ยมันเป็นเทคนิคการถ่ายนะมันเป็นแบบคิดมาคือ
อืม
MV ดูแบบง่ายๆมาเล่นกันนู่นนี่นั่นดูไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าทุกช็อตทุกตอนแบบมันผ่านการคิดนะผ่านการเขียน storyboard นึกภาพมาในหัวแล้วว่าอ๋อกูจะถ่ายแบบนี้แบบนี้ช็อตนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วชอบการตลาดของเขามากพื้นที่โฆษณานู่นนี่นั่น
ก็
ขายเก่ง
แบรนด์ไหนนะครับอยากจะโฆษณาก็ติดต่อเบอร์นั้นไปได้เลยนะครับทุกคนเราไม่เคยทำเพลงของไกจีเลยใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แต่ว่าจะบอกว่าเราอ่ะชอบไกจีตอนฟรีสไตล์นะดู freestyle on my beat อ่ะเวลาไกจีฟรีสไตล์อ่ะมันจะมันมากถ้าใครเคยดูเขาแบบ ใส่อ่ะ
ช่องอะไรบอกไว้เราดูช่องอะไร
ครูคิดไง
ครูคิดนะคะของน้องโฟนนะคะไปดูนะคะโปรโมทให้น้องด้วยโปรโมทให้น้องด้วย
ใช่ แล้วไกจีจีเขาดีดตลอดเลยครับผมรู้สึกเขา energy เขาเยอะมากไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามที่ดูอ่ะเขาจะดีดตลอดเลย
โอเคมาเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะพี่ไม่มีหลุยส์วีตองมีแต่นี่ก้อนโต <laughs> นวลน้องคงน้ำตานองเพราะต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดมีจริงเนี่ยทุกวันนี้หารครึ่งกันเลยค่าคอนโดอ่ะ
ใช่ครับ ก็อยู่เองอ่ะก็ต้องช่วยดิ
อ๋อคือบูมผิดที่บูมมาอยู่กับวองเอง
ฮะ ใช่
อ๋อเหรอ
ตอนอยู่บ้านฉันฉันก็ไม่ได้เก็บตังค์นะ
โอ้โหอยู่บ้านแล้วเก็บตังค์กูฟ้องหมาม้าดีกว่า
ล้อเล่นนะครับล้อเล่นทุกคนล้อเล่นล้อเล่น
อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนไม่ทนคือที่เขาบอกใน
ก็เห็นก็ทนอยู่เนี่ย
ก็ใช่เนี่ยบูกำลังจะพูดอยู่ไม่
โอ้ปากดีจริงๆเลย
คือกำลังจะพูดว่ามันไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นอย่างของเรามันคือการที่เราช่วยออกกันเพราะว่าเราแบบว่ามันคือหน้าที่ของเราอะมันคือคอนโดที่เราอยู่ด้วยกันถูกไหม
เออเออเออ
แต่ว่าการที่แบบว่าให้ออกค่าคอนโดโดยที่แบบมึงไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอันนั้นมันก็ไม่มีใครเขาทนหรอก
ความจริงแล้วก็คือถ้าผู้ชายแม่งแบบไม่ทำเหี้ยทำห่าอะไรวันๆแม่งเอาแต่เล่นเอาแต่นอนเอาแต่เติมเนี่ยมึงก็ไม่ควรจะทนนะครับ
ใช่มันก็ไม่มีใครทน ใช่ต่อไปกายจีก็พี่ไม่มีบอลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันอันเนี้ย
Yes.
โคตรชอบเลยจริงๆ
กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์
<laughs> Dior ก๊อปปะถ้าเกิดไม่มีตังค์จะซื้อ Dior ได้อะหรือไม่ก็แบบได้ตังค์มาเอาไปลงกับ
<laughs>
item หมดเลยยังไม่มีตังค์จะแดก
ไม่มีเลยอยู่กับพี่นะมันลำบากหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่นะมันลำบากหรือว่าน้องจะทนอันเนี้ยเข้าใจเลย
เอาจริงความหมายของเพลงนี้อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะเว้ยเธอแบบว่าคือจีบสาวอะแต่ไม่อยากจริงจังนึกออกปะ
ประชดเหรอให้เขาอยากเลิกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ แบบว่าได้แล้วแหละแต่ไม่อยากจริงจังเฮ้ยพี่ลำบากนะน้องจะจริงจังกับพี่น้องจะอยู่กับพี่เหรออยู่กับพี่ต้องทนนะนู่นนี่นั่นถึงแม้เนี่ยพี่จะมี Dior นู่นนี่แต่จริงๆพี่ไม่มีตังค์อะไร
โอ้โหหาเรื่องเลิก
คือแรก คือนึกออกแรกๆมากูก็แบบกูก็โชว์อ่ะกูก็อวดอ่ะแต่พอกูได้แล้วกูก็อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอ่ะก็แล้วแต่น้องแล้วกัน
<laughs> เลวมาก
อาจจะจริงๆความหมายจะเป็นเวนี้
คนที่นิสัยแบบไหนก็จะมีความคิดแบบเวนั้นอะ
อันนี้เราคิดเผื่อคนอื่นคิดแทนคนอื่น
หน้าแดงมากอะเราหัวเราะจนหน้าแดงเลยหวังโอเคต่อนะคะวันๆพี่เอาแต่เติมเงินทองพี่ก็ไม่หานะอันนี้ควรทิ้งไม่อยู่หรอกเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มันมีฐานะทุกคนชอบมีฐานะบุ้งก็ชอบบุ้งก็ชอบจริงๆ
ผมก็มีฐานะ
ฐานะอะไร
ปานกลาง
อ๋อเหรอกูกะจะไปหาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีๆดูดิเพื่อนโทรมาอ้าวเฮ้ยกูไปดีกว่ากูไปดีหาเพื่อนดีกว่าอะไรแบบ
Yes.
อารมณ์แบบว่ากูเปิดคอมอะกูจะเริ่มทำงานแล้วเฮ้ยมึงวันนี้สักหน่อยปะเออได้ไปสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาทำกลับมามึงไม่เคยได้ทำหรอกจะบอกให้พรุ่งนี้แล้วกัน
ไม่ไปทำงาน จริง ตัวพรุ่งนี้ก็ขี้เกียจพรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้มึงก็ไปสักหน่อยอีกอะ
ตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเติม
ก็สมควรนะครับ
ไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆวนอยู่ที่เก่าๆเดิมๆใช่ไม่เห็นพาไปไหนเลย
ไปปะล่ะ
ไปไหนก่อน
ไม่ไปอะโควิด
พ้นจากกรุงเทพหรือเปล่า
พ้นโควิดเมื่อไหร่เราจะไปเที่ยว
ทุกคนจำเป็นพยานให้บูมด้วยนะเพราะบูมอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดมากแต่ด้วยความที่หว่องมันทำงานตลอดเวลาใช่ปะเราก็จะได้ไปเที่ยวแค่ในกรุงเทพนะคะทุกคนแต่บูมอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดนะรอโควิดหายเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดจำคำนี้ด้วยนะใครอันนี้ก็แบบเฮ้ยพี่บูมคลิปนั้นพี่หว่องบอกว่าจะพาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ
ได้เอาเด
ไอหนุ่มรูปหล่อสปอร์ตคันใหม่ถูกใจเธอไปเลยเชิญปะไปเผอิญมีนัดน้องกิฟน้องนุกน้องพลอยคืนนี้อะดิมีเพลิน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 
เพลินครับไป
ให้กูเป็นคนอื่น
เอาดิไป
อ้าวได ไม่ว่าไม่ไปซีเรียส
เพลิน
เพลินเหมือนกันน้อง sprite ต่อไปนะคะ6 โมงเช้าพามาพี่ยังไม่ตื่นเอาจริงๆทุกวันนี้เราก็ไม่ทันนะเพราะพามาเร็วนั่งชิลกับพี่กายแต่ไม่ได้ดื่มดื่มแต่เติมแทนพี่กายเขาเพ้อถึงรักเก่านั่งโศกเศร้าอยู่เมื่อคืนอ้าว
ฟังอันเนี้ยแล้วรู้สึกว่ารู้สึกน่าจะเป็นเรื่องจริงอะแบบประสบการณ์จริงแบบเมื่อคืนนี้กูคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
เนาะ เนาะเรื่องเก่าอะไรรักเรานี่แสนอาภัพเพียงเพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่นแต่มีเงินแสนไงมึง11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000เฮ้ยลืมไปนี่หว่าต้องคืนตังค์พี่โน่18,000ยืมมาเฉยใครบอกใครเตือนอะไรใครพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำบัมบัมบัมเนี่ยก็บัมบัมบัม
จะไป เพลงนี้สนุกเพลงนี้สนุกชอบ
ใช่ น้องบุมดูแล้วยิ้มตาม
ฟัง ฟังแล้วมันแบบเฮ้ยกวนตีนวะชอบเดิมครับตามสัญญาฟังเสร็จแล้วก็ไปฟังเพลงคนละสัก 2-3 วิวนะทุกคนช่วยกันนะไปฟังซะแต่เพลงเขาก็คนฟังเยอะอยู่แล้วแหละทุกคนแต่ไปทำให้มันเยอะขึ้นนะวงการนี้มันจะได้ยิ่งใหญ่
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บาย